ขนาดเขมรยังอยากพูดด้วยเลยอ่ะคุณผู้ชม
เออ
โมเดลกาฝากมาแล้วค่ะ ไม่สามารถดังได้ด้วยตัวเองก็เลยต้องเอาคลิปดิฉัน เอ่ยชื่อได้นะ รังสิมา รู้จักยังเชื่อว่าตอนนี้เขมรหลายคนน่าจะรู้จักแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าเวลาที่เอาคลิปพวกเราไปพูดทีไร engage ฉ่ำได้เงินกันทุกทีเลย พูดอยู่คนเดียวเปล่าๆไม่สามารถจะทำได้ ตั้งชื่อนี้และปรบมือให้เลยค่ะเป็นโมเดลกาฝาก
เออ
โมเดลเห็บหมัด และยังมาอวยพรว่าชาติหน้าขอให้เราได้เกิดเป็นหมา ขอโทษนะ เคยเห็นหมาที่ถูกเลี้ยงโดยคนไทยปะ ถ้าไม่เคยเห็นมาแวะดู Facebook พี่ต้น นอนห้องแอร์ตลอดเวลา
<laughs> เออ
ถึงเวลาพาไปว่ายน้ำ
อาทิตย์ละกี่วันพาไปว่ายน้ำอะ
พาไปเดินเล่น
วันเดียว
พากินข้าวอย่างดี
อ๋อ ครับ
พาไปออกกำลังกาย หมาเนี่ยอยู่ในห้องแอร์แต่คนร้อนได้
ไม่เป็นไร
นี่คือการเลี้ยงดูต่อให้เกิดเป็นหมาในประเทศไทย
เออ
ก็ยังโชคดีกว่าการเกิดเป็นคนในบางประเทศก็แล้วกัน ประเทศที่พูดความจริงยังไม่ได้ มีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามถึงประเทศเสรีเหรอคะ
อืม
วิธีการแบบนี้บอกเลยนะ เสียชาติเกิดมาก เกิดมาเป็นคนของประเทศตัวเองทั้งที ปากทำไมไม่มีเอาไว้ช่วยคน เพราะว่าไอ้ปลาที่เห็นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเป็นปลา ยังถามอยู่เลยว่า แบกปลาตีนไปกินกันเหรอ เห็นใจ ถ้าปากดีแล้วเก่งขนาดนี้ ตั้งคำถามเลยค่ะว่าทำไมทหารคนนี้ต้องมานั่งกินปลา ต้องมานั่งกินข้าวที่มีมด กล้าหรือเปล่า เพราะว่าคนพูดส่วนใหญ่ก็โดนหิ้วกันทั้งนั้นแหละ วิธีการที่จะอยู่รอดแล้วก็อยู่ได้ ก็คือการเอาพวกเราไปแขวนนั่นคงเป็นความสุขเดียวแล้วก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขายังมีชีวิตรอดอยู่ในประเทศ
อืม
ที่แม้แต่พูดความจริงยังไม่ได้ค่ะ
เออ